ว้าว เป็นไงบ้าง เฮงเฮงปังปัง จริงๆเราก็มาเช็คอินแบบ late มาก โอ้โห แล้วเรามาในวันที่แบบเป็นเหมือนวันปีใหม่ของบ้านเขาอะเธอกลับเข้ามาในโฮจิมินห์โอ้โห รถติดแบบ เยอะมากนะฮะ จาก 3 ชั่วโมงเป็น 6 ชั่วโมง เปิดคลิปที่โฮจิมินห์แบบงงๆนิดนึงนะ โรงแรมน่ารักอยู่นะ สีสันแบบน่ารักเลยแหละ ไงมั่งโรงแรมตี
ดีมากเลยดีมากเลยถ้าถึงเร็วกว่านี้
คืออะไร
ภาวนาให้ถึงที่นี่เร็วที่สุดตลอดเวลา
เป็นไงบ้างถึงแล้วโฮจิมินห์
Road road trip รอบนี้มัน amazing มากๆเลยค่ะ แต่น่ารักโรงแรมน่ารักมาก
มาดูห้องนะ ห้องน่ารักมากทุกคนเหมือน feel คอนโด น่ารักน่ารักญี่ปุ่น ใดๆมีความเป็นแบบมินิมอล นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ จะมีความโป๊นิดนึงนะ แล้วก็มาดูห้องนอน แล้วก็มีกระจกอันนี้เซลฟี่ดีงาม เธอ คืนละ 1,700 นะฮะ เราอยู่ที่นี่2 คืนก็ถือว่าโอเคนะฮะ เรามาถึงแล้วนะฮะ สตรีทฟู้ดที่เปิด 24 ชั่วโมงแถวๆที่พักของเรานะฮะ เดี๋ยวก็จะมาหาอะไรกินเล่นๆนะครับ ขนมครกเวียดนาม เวียดนามเฮาส์นี่อาหารเวียดนามสตรีทฟู้ด แหนมเนืองก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็มีเฝอ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนน่ะ อุ้ยร้านนี้คือแบบ feel อาหารไทยมาก มีเหมือน feel คอหมูย่างไก่ย่าง อันเนี้ยน่ากินมาก ก็ดูเขาราดแป้ง ปัว อุ้ย ได้แล้วของเราเป็นซีฟู้ดใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวจะมาชิมกันนี่ แป้งหอม มีความผสมไข่ กินไปกินมาดูคล้ายๆผัดไทยยังไงก็ไม่รู้ เราว่าอาหารในเมืองอ่ะดูแบบ หาของกินง่าย แล้วก็ถูกปากคนไทยอยู่ นี่ vegetarian นะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็นไงมั่ง
มันหอมซีอิ๊วมาก แต่ว่าแป้งหนาไปนิดนึงนะ เออยังไม่จิ้มอะไรเลยอ่ะโคตรจืดเลย <laughs> เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มของ vegetarian
ไหนขอลองชิมหน่อยเดี๋ยว
not bad
เจ๊เฝอเป็นยังไงบ้าง
เฝออร่อยค่ะ ถูกต้อง
Wake up, today's gonna be a good day.
Morning เช้านี้นะครับทุกคนออกไปหาอะไรกินนะครับ ก็ตอนนี้คือเพื่อนออกไปแล้ว แล้วเรากำลังเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะครับ วันนี้เราก็จะไปเดินเล่นนะครับ ที่โฮจิมินห์สถานที่ที่ยอดฮิตต่างๆนะฮะเราก็จะไปดูกันว่ามีที่ไหนยังไงบ้างนะครับ ไปกินพิซซ่า 4P นะครับ เป็นพิซซ่าร้านดังที่เวียดนามที่คนหลายคนบอกว่าถ้ามาเวียดนามก็คือต้องแวะไปกินนะครับ ถึงแล้ว พิซซ่า 4P
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
เราเข้ามาแล้ว ร้านมืดมากก็จะมีความเป็นแบบฝรั่งนิดนึงนะฮะ
I try to pick one thought, have some concentration.
เขาทำกันตรงนี้เลยมันแบบ มันเลิศแต่มันได้คอนเทนต์น่ะ เป็นพิซซ่าที่เราสั่งเลิศ
น้องๆไม่มาแล้วเหรอ
พิซซ่าน่ากินมาก เร็วมาก
อันนั้นมันหมู
โมราร่าก็น่ากิน
ติดว่า
นี่ แป้งบาง หอมอร่อย อร่อยมาก
แนะนำไหมร้านนี้
เนื้อ
มาเวียดนามให้มากินอะไร
พิซซ่า ไก่ทอดมาแล้วดูน่าจะกรอบมาก ไก่ทอด KFC ปกติ ค่าอาหารทั้งหมด 855,000 กว่าดองนะก็ประมาณ 1,200 บาทไทย ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าอยู่เนาะเราเดินมาข้างๆนี่นะครับ จะเป็นคาเฟ่เนาะที่อยู่ใกล้ๆกับร้านพิซซ่าตะกี้นะฮะก็คาเฟ่น่ารักมาก มันจะมีความเป็นแบบ เวียดนามจีนๆมีความมินิมอลเราชอบโคมอันนี้มากดูสิ เห็นไหมเนี่ย สวยมากนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านใน คือใกล้ๆนี่ก็คือ เดินส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่เก๋ๆน่ารักน่ารักเนาะ นี่บรรยากาศในร้านนะฮะ สวยมากทุกคน แล้วก็เป็นเก้าอี้แบบเตี้ยๆอย่างเงี้ย น่ารักมากทุกคน เนาะก็มานั่งเรื่อยเปื่อย ไปกันเถอะ
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being
The Cafe Apartment ตึกใหญ่มากทุกคนเหมือน feel แบบขนมตะข่าย แถวบ้าน น่ากินมาก
ซื้อขอซื้อกล้วยได้ไหม
นึกว่ามันจะนิ่ม
มันก็คือลูกกลมๆ
ก็ feel แบบข้าวกรอบข้าวเกรียบต้องข้ามมาตรงอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อจะได้ถ่ายรูปเห็นตึกตรงนี้นะครับก็ถือว่ามาเช็คอินในจุดที่แบบที่ต้องมาอันนี้สวยมากเดี๋ยวให้ดูถึงแล้ว
Trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack.
กำลังจะเดินเข้าไปดูในคาเฟ่อพาร์ตเมนต์ จะมีอะไรยังไงมีร้าน นี่น่ารักจังเลย น่ารัก อ๋อมีโคม อันนี้ เป็นชั้น7แล้ว ขึ้นมาก็คือต้องสั่งอะไรแล้วล่ะพอร้อนมากร้านก็สวยดีน่ารักมากทุกคน สวยมากทุกคน ถือว่าปังอยู่นะร้านนี้ทุกคนน่ารักมากเลย ร้านน่ารักมากคนที่มาก็ดีมาก ดีมากร้านนี้ทุกคน โกโก้กาแฟแล้วก็โอริโอ ดีนะ ปกติเราไม่ได้กินกาแฟอยู่แล้วแต่อันเนี้ย หอมดีเลยแหละ วันนี้จะเป็นวันที่แบบชิลๆเนาะ
Passion fruit granita passion fruit
ดีไหม
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆ
ตอนนี้เริ่มร้อนละมันไม่ค่อยมีลมเหมือนที่อยู่มุยเน่เลย เราอยู่ที่โรงละครโอเปร่าโฮจิมินห์ฮะก็คนก็จะถ่ายรูปกันหน้าตรงนี้ตึกเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นออกแนวแบบยุโรปนิดนึงนะฮะก็สวยดีเนาะเราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อเพราะว่าข้างในเหมือนเขาไม่ให้เข้าไปอ่ะก็ได้แค่ถ่ายรูปแค่ข้างหน้าก็ถือว่ามาเช็คอินละอีกหนึ่งที่นะฮะที่โฮจิมินห์ The New Playground ตรงนี้ ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าใดๆ เราไปดูข้างล่างกันเถอะ อุ้ยเสื้อผ้าเยอะมาก ของผู้ชายก็แนวแบบสตรีทนี่น่าจะเป็นเหมือน feel เห
มันเหมือนกลิ่นแบบร้านเสริมสวยเก่าๆ
มือนคล้ายๆนี่เนาะ ยูเนียนมอลล์ <laughs> อุ้ยร้านนี้เสื้อยืดนี่เหมือนจะสวยเธออุ้ยร้านนี้ก็จะออกแนวแบบ เซ็กซี่ ก็ถือว่าเสื้อผ้าก็เก๋อยู่นะทุกคนแล้วก็เยอะมากเลยอะที่ดูเหมาะกับฉัน นี่อันนี้น่ารักเชียว แต่มันดูร้อนอะ อีกร้านหนึ่งสำหรับผู้หญิงเนาะ ร้านนี้น่ารัก เห็นคนเข้ามากันเยอะดี โห นี่เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ ผู้หญิงฟรุ้งฟริ้งหวานหวาน อุ๊ยอันนี้ ปิ๊บลองทาบหน่อย โอ้ยอันนี้สวย
ร้าน
ประมาณ 1,500 ก็จะมีแบบพวกจีนส์เนี่ยใครชอบสไตล์นี้จะเป็นเหมือนเกาะอกคอร์เซ็ตแล้วก็จะมีแบบผ้าฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีหันหน้ามาเซ ว้าวเป็นไงบ้าง
ว่าตัวกูพองไปสีสวยนะ
ใช่แต่สีสวย ก็คือแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรเงี้ย <laughs> เอวใหญ่ละ
เอวไม่ได้
นี่และอีกชุดหนึ่งชุดนี้ก็น่ารักนะ ดูสิ
มีความแบบไม่ต้องเสริมสะโพก
แต่ว่า ชะนีคนนี้รูดไม่ขึ้นเพราะ ไหล่กว้าง สำหรับร้านนี้ก็น่ารักอยู่นะเสื้อผ้าดูสิ เนี่ยเป็น feel แบบผู้หญิงผู้หญิง ร้านนี้ก็เก๋ดีมินิมอลมินิใจ อุ๊ยอุ๊ยร้านนี้ล่ะ ร้านนี้ก็น่ารักดูสิ อุ๊ย เราเจอแล้วเสื้อผ้าผู้ชาย ขอเข้าไปดูร้านนี้หน่อย อุ๊ย เสื้อผ้าผู้ชาย อุ๊ย ร้านนี้น่ารักมากทุกคนคาเฟ่ ดีมาก ดีมากร้านนี้ ร้านนี้คนเยอะมากทุกคน นี่เจ๊สั่งโกโก้มาชิมสิ
นี่เจอแบบชุดแมงกะพรุน
อร่อย แล้วเขาไม่มีหลอดให้เราหรอ งงมาก
เอาให้ตักกิน
อะไร ให้ตักกิน แล้วก็เนี่ยมองออกไปข้างนอก เห็นวิวของโฮจิมินห์ สวยมาก เราก็เดินมาถึงโบสถ์ที่คนมาถ่ายรูปกัน แต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังบูรณะซ่อมแซมอ๋อ นี่เขาเรียกเหมือนไปรษณีย์อะไรสักอย่างของเวียดนามอ่ะที่เนี่ยข้างในก็น่าจะเป็นขายพวกของฝากต่างๆนะฮะ และที่สำคัญคือเราเจอคนหนึ่งที่
ไปเดิน
คาเฟ่
ค่ะ
ใช่
ว่าแต่คนนั้นดูแบบนี้มากเลยอะ
วิเขาหล่อมากเลยคนนี้ ลมเย็นมาก ถึงแล้วสำหรับ ตรอกหนังสือ เป็นย่านที่ขาย หนังสือเก๋ๆน่ารักน่ารักนะฮะ ก็จะเป็นของเล่นวิข้างในเหรอ เนี่ยแล้วฉันก็เจอผู้ชายคนนี้แหละน่ารักมากหล่อมากคนนี้ เธอ สำหรับใครที่ชอบอ่านหนังสือต่างๆน่ารักน่ารัก โบสถ์สีชมพูนะครับที่คนมาเช็คอินถ่ายรูปกันคือของจริงก็เป็นแบบสีชมพูพาสเทลน่ารักมากทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนนี้คือแดดร้อนมากเวลาถ่ายรูปน่าจะดำอยู่แล้วก็รถเยอะมากไม่รู้เขาถ่ายรูปกันยังไงถึงจะเห็นทั้งโบสถ์ทั้งตัวเราก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าปะ ดอกไม้กับธูปแล้วนะฮะในราคา 100,000 ดองนะฮะก็ประมาณ150 บาทนี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย เนื่องจากวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของลูกนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสาธุ เฮงๆปังๆเนาะ แฮปปี้มากเนาะในช่วงวันเกิดได้มาไหว้พระที่เวียดนามนะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจดจำนะครับนกพิราบเยอะมาก ทุกคน ยังไงบ้างตี เราได้มาไหว้พระแล้ว เนาะ มีพระไทยด้วย เดี๋ยวเราไหว้พระไทยก่อน ข้างในวัดแบบ ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยนะฮะก็วัดแบบสวยมาก จริงๆวัดนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆที่เราไปถ่ายรูปตรง โบสถ์สีชมพูตะเกียเนาะก็นั่งรถมาแค่5 นาทีเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินต่อเป็นอาหารเวียดนามมื้อเย็นนะครับ ที่เรายังไม่ได้กินจริงๆจังๆนะ ก็เดี๋ยวไปกันดีกว่า เรียก Grab นะฮะ คนขับน่ารักมากเลยทุกคน นี่ น่ารักแน่คนขับอะเธอ ฉันก็แอบเมาเขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่อง ดีงาม ถึงร้านหง่อแล้วนะฮะ ร้านบรรยากาศดีมาก ร้านสวยมากทุกคน เหมาะกับการแบบถ่ายรูปนะฮะ เราสั่งอันนี้ไปแหนมเนือง 240,000 ดอง ก็ประมาณ 300 กว่าบาท มีซีฟู้ด มีเยอะอะ แล้วก็อ๋อ นี่ก็สั่งอันนี้ไป นี่ชาบูซีฟู้ด อันนี้ 400,000 มาแล้วแหนมเนือง
อ๋อนี่ไงแป้ง แห้ง
เหมือนแป้งแหนมเนืองทอดเนาะอ่ะแล้วแป้งมันก็มาอย่างนี้เหรอ
ๆใช
ฉีก่เอา แป้งก็คือเหมือนมีความกระดาษพลาสติก นี่
อะไรวะ
ราดด้วยน้ำจิ้มของเขา อันนี้มันเหมือนหวาน
ต้องน้ำจิ้มนี้ด้วยมั้ง
ได้แล้วเราก็ห่อแล้วกิน
ได้ไหมขับรถไปอีกแบบ
แผ่นแหนมเนืองกรอบ
อืม อร่อยค่ะ อ่ะมันไม่ค่อยมีความข้นๆแบบบางอย่างอะ
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่เข้าไป
นี่เป็นไงบ้าง ร้อน เต้าหู้อะไรนะ
เต้าหู้ตะไคร้พริก สักอย่าง
อันนี้คล้ายๆขนมครกเลยอ่ะ เหมือนขนมครกเนาะ คล้ายๆกระเพาะปลา กินผัดผัก
เจก็น่ากินนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อร่อยมาก คนกินมังมาเที่ยวได้ ต้องถามคนกินปกติ
อร่อยเนี้ยอร่อยมากแต่ยังไม่กินนะเดี๋ยวเรากินอันนั้นต่อ
ตักไปกี่รอบละ
3-4 รอบ หืม
ชาบูฮอตพอต
แกลองชิมน้ำซุปสิคะ
ซีฟู้ดใหญ่มาก
ว่ามันได้ไหม แต่จะกลิ่น
มีเส้นไว้ให้อีก รสชาติเหมือนแกงส้มจริงๆอ่ะ ไม่ได้เข้มข้นเลย เส้น feel ขนมจีนมาก เช็คบิลแล้วค่าอาหารทั้งหมด 1,500,000 ดอง ก็เป็นเงินน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้เรามาบุยเวียน Walking Street นะฮะที่เวียดนามเหมือนเป็นคล้ายๆถนนข้าวสารแถวบ้านเรานะครับคลับเป็นบาร์เป็นร้านนั่งชิลนะฮะสำหรับใครที่ชอบออกมา hang out ที่นี่คือดีงามมากคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะพาเขาไปเดินไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอลังมาก แสงสีเสียงแบบจัดเต็มมาก แก เดี๋ยวคนเยอะมาก เพลงดังมาก กว่าจะเดินออกมาได้ เพลงแบบแต่ละร้านคือเปิดดังมากก็ไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วดูแต่ละร้านก็คือพนักงานพยายามที่จะมาเรียกให้เข้าไปนั่งร้าน คนพนักงานแบบเยอะมากกว่าคนที่แบบนักท่องเที่ยวอีกนะฮะทุกคนจบละสำหรับ Walking Street นะที่นี่เนาะ
จบเร็ว
Morning ทุกคนวันนี้วันที่ 19 ซึ่งเป็นวันเกิดของวันเองนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็แบบ happy มากนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปวัดไปไหว้พระไปทำบุญสักนิดนึงแบบเพื่อความปังเพื่อความเฮงเพื่อความรวยนะฮะที่เวียดนามนะครับ วัดสวยมากจะมีความเป็นแบบจีนๆนะฮะอยู่ริมแม่น้ำริมคลองตรงนี้นะครับ สาธุเนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของลูกขอให้ลูกจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการขอให้เฮงๆรวยๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุ สาธุ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะก็ถือว่าแบบ happy มากวันนี้ก่อนที่เราจะกลับไปที่ประเทศไทยนะครับก็ได้ไหว้พระละในวันเกิดก็ดีงามแล้วล่ะโอเค บรรยากาศบนชั้น2นะฮะก็จะเห็นวิวของแม่น้ำของคลองนะครับที่อยู่ บริเวณวัดนะฮะ สวยมาก เราก็ขึ้นมาชั้น3นะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็ลมเย็นมากเลยนะครับ happy นะครับสำหรับวันเกิดมาทำบุญไหว้พระตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ ทางขึ้นร้านฮะ Secret Garden ขึ้นไปอีกเหรอ มันดูเหมือนเป็นแบบเป็นบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์เลยสักอย่าง <laughs> ถึงแล้ว Secret Garden Restaurant อุ้ย ร้านน่ารักอยู่นะ มีความเป็นแบบ เวียดนาม ออริจิ น่ารักมาก ทุกคนดูสิ Secret Garden Restaurant จริงๆนะฮะ ไปะเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า อุ๊ยอันนี้ก็น่ากิน นี่ อันนี้กินแล้ว อุ้ยมีเนื้อมีอะไรใดๆ น่ากินนะเนี่ย หน้าตาสวยงามมาก ดูเหมือนคล้ายๆเป็นแบบ ออริจิเวียดนามจริงๆ น้องแมวด้วยร้านนี้น่ารักมาก สิ อุ้ย น้องน่ารักมาก แมวหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยน้องไม่หันหน้าหากล้องเลย
ยังไง
อันนี้อร่อยมาก แหนมเนือง ยำมะม่วง
อันนี้เนาะอันที่มี
อันนี้เป็นเนื้อนะทุกคน เนื้อก็อร่อยใครชอบอาหารแบบเวียดนามแบบจัดจ้านร้านนี้แบบว่าแนะนำเลย เหมือนไก่แดงเหมือนจะเผ็ดนะแต่ว่าไม่เผ็ดเลย
มันเหมือนแบบ ใส่เกลือเยอะ
อร่อย ก็ feel ผัดเปรี้ยวหวานเลยค่าอาหารทั้งหมดก็นี่2 ล้านกว่านะฮะประมาณ 3,000 บาทไทยเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ก็แพงอยู่ พอเรากินเยอะมากอิ่มมากมื้อนี้ทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยงรวมกันเป็นหนึ่งมื้อเลย นี่เราอยู่คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ชานมเนาะ มีความเป็นแบบฝรั่งเศสนะครับ อยู่แถวแถวตลาดเบนถันนะ เป็นตลาดของฝากแต่เราไม่ได้ไปตลาดนะครับ ก็เลยแวะนั่งที่คาเฟ่เย็นๆก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ได้แล้วทุกคนแก้วแบบ เวอร์วังมาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน อ๋อ นี่อันนี้เป็นชั้นบนนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมชานม อร่อย สดชื่นเย็นมาก แล้วส่วนใหญ่ที่นี่อ่ะชานมก็เยอะเหมือนกันนะ เป็นคาเฟ่แล้วก็จะเป็นขายเกี่ยวกับชานมไข่มุก เราก็ถือว่า happy เพราะเราไม่ได้กินกาแฟอยู่แล้ว ตอนนี้เรามาคาเฟ่นะฮะ อยู่ชั้น2 แต่ว่าขึ้นบันไดมา โอ้โห หลายขั้นมาก ชื่อคาเฟ่อ่านว่าบาน ไม่รู้ว่าอ่านว่าบานหรือบันหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ก็เป็นคาเฟ่เป็นแบบ มุมหนังสือน่ารักมากนะครับ ออกแนวแบบวินเทจนิดนึงอุ๊ย อ๋อ มันเป็นแบบ ญี่ปุ่นมาก น่ารักมากทุกคน
ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
นี่น่ารักมาก ญี่ปุ่นมาก มาคาเฟ่ก็กินแต่โกโก้
วันนี้กินไปกี่น้ำแล้ว
โห หวานมากอันเนี้ย เหมือนที่นี่เขาเน้นหวานกันเนาะ
เรากินของเพื่อนแบบนี้ได้เลยเหรอ
อิโยเกิร์ตอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนแบบโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่อะ <laughs> ไม่ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปโรงแรม
โป๊แตกอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วก็ไปแพ็คกระเป๋าเก็บของเพื่อจะไป airport นะครับ ก็ตอนเย็นเราก็จะกลับเมืองไทยแล้วนะครับ นี่ไงตลาดเบนถันนะฮะ แต่เราไม่ได้เข้าไปเนาะ เพื่อนไปมาแล้วไม่มีอะไรเลยข้างใน เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามาตรงเหมือนเป็นโซนแบบพวกของฝากต่างๆนะฮะ เราก็ซื้อพวกชาเนาะ ชาแล้วก็กาแฟไปฝากที่บ้านกันนะครับ ซื้อชาจัสมินไปนะครับ ราคาก็ประมาณ 250 นี่กาแฟก็เยอะนะฮะ ประมาณ 280 บาท แอบแพงนิดนึงเราว่านะ ตอนแรกคิดว่าจะมาละลายเงินดอง แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้จ้ะ โฮจิมินห์ 3 วัน 2 คืนนะครับ แฮปปี้ดีงามของกินเยอะมากนะฮะ แต่ว่าเวลาสั่งงงๆนิดนึง อาหารที่นี่ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ลองมาเที่ยวมาเดินดูได้ ที่เที่ยวมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย เดินทางก็แบบเดินได้ แต่ว่ากลางวันก็คือจะร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าเรียก Grab อ่ะก็สะดวกไปอีกแบบ แล้วก็ง่ายราคาก็ไม่ได้แพง รถไม่ติดอีกที่สำคัญนะฮะ แล้วคาเฟ่ก็คือแบบโอ้โห แบบสุดยอดแบบเยอะมากหลายที่หลายแนว ไม่ว่าจะเอาแนวไหนนะครับ คือถ่ายรูปกันได้เยอะมากนะฮะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบิน ค่าที่พักนะครับ ทั้งมุยเน่แล้วก็โฮจิมินห์นะครับ 4 วัน 3 คืนนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 12,000 นะฮะ แล้วก็แบงก์ก็แลกเงินมา 5,000 บาทนะครับ ก็รวมๆแล้ว 17,000 เนาะ ก็คือต่อคนราคาถือว่าแบบเข้าถึงได้ง่าย อ๋อ จริงๆมีค่าไอ้นี่อีกค่ารถอีกนะฮะ แต่ว่ามากับเพื่อนก็หารกันไปรวมๆแล้วอ่ะตีไปสัก 20,000 ก็แล้วกัน ยังไงถ้ามีโอกาสก็น่าจะกลับมาอีก อาจจะไปเมืองอื่น เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของแบงค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย